วันนี้ก็จะเป็นการติดตั้งตัว DHCP นะครับ DHCP คืออะไรนะครับ มันเป็นตัวที่คอยให้บริการเครื่องลูกข่ายนะครับ ในการแจกหมายเลข IP address นะครับ ให้กับเครื่องลูกข่ายนะ ถ้าเราไม่ได้ใช้บริการของ DHCP นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะ สมมุติเรามีเครื่องลูกข่าย 100 เครื่องนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะให้เครื่องลูกข่ายนั้นนะทำงานร่วมกันได้นะแล้วก็ออกอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ก็คือจะต้องไปทำการ config หมายเลข IP address ให้ทุกเครื่องนะครับ 100 เครื่องเราก็ต้องทำ100 เครื่องนะมันจะเป็นการช้านะครับ เนื่องจากตัวระบบปฏิบัติการเครื่องแม่ข่ายตัวนี้นะครับ มันมีบริการบริการหนึ่งที่ชื่อว่า DHCP นะครับ เป็นตัวที่คอยให้บริการโดยการกำหนดหมายเลข IP address ให้กับเครื่องลูกข่ายโดยอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องไป config ที่เครื่องลูกข่ายแล้วนะ วิธีการทำยังไงนะครับเนาะหลังจากที่เราติดตั้งระบบปฏิบัติการ Windows Server เสร็จแล้วนะครับ เราจะต้องไปเช็คหมายเลข IP address ของตัวเครื่อง server ของเราก่อนว่ามันเป็นหมายเลข IP address อะไรนะครับ โดยปกติถ้าเราลองจำลองในตัว VMware ของเราเนี่ยนะครับ มันจะเป็นแบบ Dynamic ก็คือได้รับหมายเลข IP address แบบอัตโนมัตินะครับ เราจะต้องไปเปลี่ยนนะครับ ก็โดยการคลิกขวาตรงไอคอนที่เป็นตรงนี้นะครับ ตรง Network ตรงนี้คลิกขวาแล้วก็เลือก Open Network and Sharing Center ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปคลิกตรง Change Adapter Setting ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็จะเห็นไอคอนแบบนี้ครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่งก่อน แล้วคลิกขวาครับ เลือก Property ครับ ไปที่ตัว Internet Protocol Version 4 ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือก Property ครับ ไปดูว่าของถ้าโดยปกตินะครับ มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็น auto นะครับ เป็น auto แบบนี้นะครับ มันจะไม่มีหมายเลข IP address นะครับ ให้เราไปเลือก use for following IP address นะครับ เราก็ไปกำหนดสมมุติว่าเครื่องนี้มันเป็นหมายเลข 192 นะครับ จุด168 นะครับ จุด0นะครับ แล้วก็จุด1อันนี้คือเป็นเครื่องที่ 1 เลยนะครับ สมมุตินะ subnet mask ก็ 25250 นะครับ gateway ก็ยังไม่ระบุนะครับ กดโอเคครับปึ๊บนะครับ แล้วก็โค้ดได้เลยนะครับ ไปกำหนด IP address แบบนี้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะไปติดตั้งตัว DHCP กันนะครับ ไปที่ตัว add role and feature นะครับ คลิกตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกตัว installation type นะครับ แล้วก็ไปเลือก role based นะ for feature based installation ตัวนี้นะครับ ติดตั้งบนเครื่องนี้นะครับ ก็กด next ไปนะครับ ก็จะถามว่าไอ้เครื่องนี้ไหมเนี่ยที่มีหมายเลข IP address อันนี้นะครับ ก็กด next ครับ คราวนี้เราก็ไปดูครับว่า ตัวที่เราจะลงอยู่ตรงไหนนะครับก็คือตัวนี้นะครับ DHCP server เราก็เอาเครื่องหมายติ๊กไปติ๊ก นะครับ มันก็จะบอกว่า add feature required มันต้องการเพิ่มเติมสำหรับการติดตั้ง DHCP ก็ตามนี้นะครับ ก็กด add ไปเลยนะครับ นะคราวนี้ก็กด next ครับปึ๊บนะ มันจะติดตั้งอะไรเพิ่มเติมก็เอาตามที่มันร้องขอนั่นแหละครับ กด next ครับ แล้วก็ next ครับ คราวนี้นะครับมันก็จะ ถามว่าให้ restart อะไรไหมก็ restart เลยก็ได้ครับนะกด yes นะครับเนี่ย นะครับ เวลาเราติดตั้งเสร็จนะกด install นะครับ นะคราวนี้นะครับก็รอนะครับรอมันจนมันติดตั้งเสร็จจะใช้เวลา พอประมาณนะครับนะ ตอนนี้นะครับเราก็เสร็จแล้วเห็นไหมครับ มันก็จะทำการ restart ให้เราเองโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะว่าเราไปติ๊ก auto restart เมื่อกี้นะครับ เมื่อมันทำงาน ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมา ทำการ config นะครับ config ว่าจะให้เครื่องลูกข่ายเนี่ยนะครับได้หมายเลข IP address อยู่ใน range เท่าไหร่ range เท่าไหร่ก็คือในช่วงไหนที่เราต้องการที่กำหนดให้เขานะครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้าเราไปใช้งานจริง ๆ นะครับ โจทย์ของเราก็คือต้องการ เปิด ร้านเกมนะครับ เปิดร้านเกม โดยมีเครื่องคอมพิวเตอร์ 20 เครื่องนะครับ โดยมีเครื่องคอมพิวเตอร์ 20 เครื่อง อยากจะให้ร้านเกม เนี่ยนะครับ เครื่องที่ 1 จนถึงเครื่องที่ 20 เนี่ย ได้หมายเลข IP address ช่วง 192.168.10 นะจนถึง 192.168.20 อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือจะได้หมายเลขเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือไปกำหนดไว้ นะฮะ แต่ถ้าเราไม่กำหนดอย่างนี้ครับ เกิดอะไรขึ้นนะ เราก็จะต้องไปคอย ต้องมี 20 เครื่อง เราก็ config ทีละเครื่องทีละเครื่องจนครบ 20 เครื่องนั่นแหละครับนะเป็นที่มาเนาะแต่ถ้าเราใช้ตัวนี้เครื่องลูกข่ายเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะทำการ แจกหมายเลข IP address ให้กับเครื่องลูกข่ายโดยอัตโนมัติเลยนะครับอ่ะอันนี้เราก็เข้าสู่ระบบนะครับ ก็ใส่รหัสผ่านเครื่อง server ไปนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ตอนนี้เครื่อง server เราก็กำลัง boot feature ต่างๆ ขึ้นมาให้เรานะครับ โดยหน้าแรกนะครับ หน้าแรกที่ขึ้นมาให้เราเนี่ย มันก็คือ หน้า dashboard นะครับ อันนี้คือหน้า dashboard ใช่ไหมฮะมันก็จะออกนี้นะหน้า dashboard นะครับ ตอนนี้เราเสร็จแล้วนะครับ เราเปิดขึ้นมาปุ๊บเดี๋ยวขยายหน้า dashboard ให้เต็มเลยแล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับ มันก็จะเปิดไอ้ที่มันค้างไว้มาให้เรานะครับ ถ้าเครื่องของใครมัน restart นะครับ มันก็จะเปิดหน้าที่ค้างไว้มาให้เรา คราวนี้นะครับ ก็มาเลือกตรงนี้ครับ complete DHCP configuration นะครับ นะหรือถ้าใครปิดไปแล้วนะครับ สมมุติว่าปิดไปแล้วนะมันจะไปอยู่ตรงธงนะครับ ธง notification นะธงคอยเตือนเรานะครับ คลิกตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับ แล้วก็เลือก complete DHCP configuration ครับ มันคืออันเดียวกันนั่นแหละครับ ก็ไปกดเลยครับ configuration นะฮะ มันก็จะบอกพวก description อะไรต่างๆ แล้วก็เลือก commit นะครับ commit ไปนะครับปึ๊บนะ summary อะไรทางนี้ยังไม่ต้องกำหนดอะไรก็ได้นะครับ กด close ไปนะครับ คราวนี้นะครับ เราก็จะตรงหน้าตัว dashboard ของเราก็จะขึ้นคำว่า DHCP ตรงนี้มาแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ไปกำหนดครับกำหนด ลิงก์ที่บอกเมื่อกี้นะครับ สมมุติว่าเป็นร้านเกมมีเครื่อง 20 เครื่องครับ จะทำยังไงครับ ก็ไป คลิกตรงนี้ครับ คลิกตรง DHCP ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกคลิกขวาตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ manage ตรงนั้นนะ ลืมนะคลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก DHCP Manager นะครับนะนึกว่าใช้ตัวเดียวกันได้นะ ไม่ได้นะ ก็จะเปิดตัวนี้ขึ้นมาครับนะเปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็มันก็จะถามมาว่าจะไปกำหนด DHCP ที่เครื่องไหนก็คือเครื่องนี้แหละครับ คลิกขวาตรง IPv4 นี่นะ แล้วก็เลือก New Scope นะครับ เลือก New Scope คลิกไปปุ๊บนะมันก็จะขึ้นตัวนี้มาครับ กด next ครับ นี่ก็ถามว่า scope ที่เราจะสร้างเนี่ยคืออะไรนะครับ ก็คือ สมมุติว่า scope หนึ่งแล้วกันนะครับ Scope group 1นะ G1 นะครับ นะ description จะใส่ไปก็ได้นะครับกำหนด IP 10 จนถึง 20 แล้วกันนะครับ กด next ครับ คราวนี้นะครับ มันก็จะถามว่าเราจะ start ตั้งแต่อะไรนะครับ จนถึงอะไรนั่นเองนะครับ ก็คือตั้งแต่ 192 นะครับ จนถึง 168.0.10 นะครับ ก็คือตั้งแต่เครื่องหมายเลขตั้งแต่หมายเลข 10 นะครับ จนถึงอะไรนะครับ จนถึง 192.168 นะครับ จุด0แล้วก็ จนถึงอะไร 20 นะครับ แต่การกำหนดหมายเลข IP address นะครับ เราจะต้องเผื่อไปนิดนึงนะครับ เราจะไม่ใส่สมมุติว่ากำหนด IP ให้ 20 เครื่อง เราจะไม่ใส่ 20 เครื่องครับ เราจะเผื่อไปอีกประมาณ 20-30% ประมาณนั้นนะครับ ก็จะเผื่อไปอีก อีกนิดนึงก็ถึง 25 แล้วกันนะครับ เผื่อไว้นิดนึง เวลามัน refresh นะครับ มันจะได้มีช่วงให้มัน refresh บ้างนั่นเองนะครับ นะฮะ ส่วน length อะไรตามนี้ครับ ไม่ต้องไปอะไรมันมากนะครับ ก็กด next ครับปึ๊บคราวนี้มันก็จะมี exclusion and delay นะ exclusion ก็คือ จะ จองหมายเลข IP address อะไรไว้ไหมในระหว่างเลข 10 จนถึงเลข 25 เนี่ย เราอยากจะจองไว้ไหมนะถ้าอยากจะจองก็ใส่หมายเลข IP ตรงนี้ไปได้นะครับ หรือถ้าอยากจะจองตั้งแต่ เลข 15 จนถึง 18 อย่างเงี้ย ถ้าเราจะจองเราก็ใส่ตรงนี้เข้าไปได้นะครับ 192.168 นะครับจุด0แล้วก็จุด 15 นะครับ จนถึง ถ้าเราอยากจะจองหมายเลขเดียว เราก็กด add ได้เลยนะครับ add อย่างเงี้ยก็คือเลข 15 เราจะไม่เอาไปแจก นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะจองเป็นช่วงนะ อย่างเช่น 192.168 นะครับจุด0 จุด20 นะครับ จนถึง 192.168.0 จุด24 อย่างเงี้ยครับ ก็คือตั้งแต่หมายเลข 20 จนถึงหมายเลข 24 เนี่ย นะครับ เนี่ย มันก็จะไม่ถูกเอาไปแจกแค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือเป็นตัว exclusion แต่ถ้าใครไม่อยากจะจองอะไรก็ไม่ต้องใส่ไปนะครับ สมมุติ เผลอใส่ไปแล้วนะครับ เอาลบออกก็ได้นะ กด remove ตรงนี้ครับเห็นไหมลบ remove ออก สมมุติจะจองหมายเลข 15 อย่างเดียวนะฮะเอาไว้เป็นเลขของเราอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะสมมุติจองเลขนี้ไว้ก็แล้วกันนะครับ กด next ครับ อ่ะคราวนี้นะครับ lease duration คืออะไรครับ มันก็คือ มันจะทำการล้างหมายเลข IP แล้วก็แจกใหม่ทุกๆ 8 วันนะครับ ถ้าใครอยากจะเปลี่ยน เป็น 10 วัน เป็น 20 วัน เป็น 30 วัน ก็แล้วแต่ครับ จะใส่ ไปเท่าไหร่ก็ได้นะ day นะครับเป็น hour เป็นชั่วโมง เป็น minute นะ แล้วแต่ใครจะกำหนดนะครับ อันนี้คือค่า default ของมันคือ 8 นะ ถ้าใครอยากจะให้ 8 วันก็เอาตามเนี้ยครับ ผมเอาตามนี้นะครับ กด next นะครับ คราวนี้นะครับนะ มันก็จะถามว่า config DHCP option นะบอกว่าตามนี้เป็น scope ตามนี้เลยนะ yes I want to config this option now ก็ตามที่เรา config เลยนะครับ ก็กด next นะครับ ให้มันทำงานเลยใช่ไหมนะครับ ตัว router นะครับ router default gateway เนี่ย อันนี้คือเราจะให้มันไป ออก gateway ตัวไหนก็ได้นะครับ เราสามารถ add เข้าไปตอนนี้ได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าอยากต้องการที่จะให้ เครื่อง Client ของเราเนี่ยไปมันมี default gateway เป็นอะไรก็กำหนดได้เลยนะครับเนาะอันนี้ยังไม่กำหนดแล้วกันนะกด next นะครับ Parent domain นะครับ parent domain ก็คือจะกำหนดตัว DNS หรือว่าตัว domain name system ให้กับเครื่องลูกข่ายเลยไหม สมมุติว่าอยู่ในองค์กรของเราหรือว่าเราไปจด domain name ไว้อย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถใส่ไปได้เลยครับ แต่อันนี้ยังไม่กำหนดแล้วกันนะครับ กด next ไปก่อนนะฮะ Win Server นะ Win Server ก็เหมือนกับตัวคอยแปลงเนาะเกี่ยวกับในเรื่องของ TCP/IP พวกนั้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวไปเรียนอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่กำหนดอะไรก็แล้วกันนะครับ กด next นะครับคราวนี้มา do you want to active scope ที่เราตั้งขึ้นมาเลยไหม ก็กด yes ได้เลยครับนะกดตรงนี้ yes นะ I want active this scope now ก็กด next ก็ finish นะครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเลยนะ แค่นี้นะครับเนาะแต่เพื่อรอมันสักครู่ก็ได้ครับ เพื่อให้มันทำการ config ภายในของมัน คราวนี้ก็มากดตัว refresh สักครั้งหนึ่งก่อนก็ได้ครับ refresh ครั้งหนึ่งปุ๊บ เห็นไหมเครื่องหมายตกใจเมื่อกี้มันก็หายไปแล้วนะ จริงๆ ถ้ารอมันก็หายนะ ถ้ามันไม่หายสักทีก็กด refresh ตรงนี้ก็ได้ครับ แค่นี้ครับ ก็เป็นการกำหนด scope นะ หรือเป็นการกำหนดช่วงหมายเลข IP address ให้กับเครื่องลูกข่ายได้แล้วนะครับ โดยเราไม่ต้องไป config ให้กับเครื่องลูกข่ายทีละเครื่องทีละเครื่องเงี้ยมันก็จะเป็นการช้านะครับนะนี่ก็เป็นการกำหนด DHCP ในเครื่อง server นะครับ